พ่อมันไปไสบุ พ่อมันเข้าป่าไปแล้วมั้ง
ลูกมันทำอะไร
ลูกมันกำลังกินนมอยู่
แม่มันอยู่ไหน
แม่มันกำลังให้นมลูกอยู่
พ่อมันอยู่ไหน
พ่อมันเข้าป่าไปแล้ว
พ่อมันฮักลูกบ่
พ่อมันก็ฮักลูกอยู่
ลูกกำลังอะไร
ลูกกำลังกินนม
แม่มันเด้
แม่มันกำลังให้นมลูกอยู่
พ่อมันเด้
พ่อมันเข้าป่าไปหาอาหารอยู่ บักหล่ากลัวไหม
แม่อยู่ไหน
แม่มันกำลังให้นมลูกอยู่
แมว แมว แมวแหม
แมวมันก็อยู่ในป่านู่น กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัว
ลูกกำลังอะไร
ลูกมันกำลังกินนมอยู่ บักหล่าจะไปหาแม่มันไหม บักหล่าจะไปดูแม่มันไหม
ไม่ดูแม่
โอ้